สวัสดีจ้า มื้อนี้จะพามาอ่อมปลาทะเลจ้า อุปกรณ์ในการทำของเฮาก็จะมีผักชนิดต่างๆจ้า บ่ว่าจะเป็นบักบวบ บักเขือพวง บักเขือ แล้วก็มะระขี้นกเด้อจ้า อุปกรณ์อีกอย่างก็คือหอมแดง ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ข่าอ่อนเด้อจ้า ก็ต้นหอมซอย ผักชีใบเลื่อยซอย เครื่องปรุงก็จะมีนะคะ ข้าวคั่ว ปลาแดก ขาดบ่ได้เลยค่ะ ผงนัว รสดีนะคะ พริก น้ำปลาเด้อจ้า เอาต้มน้ำเลยจ้า ต้มน้ำร้อนๆ เฮาก็ใส่หอมแดงของเราลงไป มื้อนี้บ่ได้ตำเด้อจ้า ใส่ซอยเอา ตะไคร้ซอยลงไป ใบมะกรูดลงไปจ้า พอน้ำเดือดแล้วเนาะ เฮาก็ใส่บักเขือเฮาลงไป ปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่บักเขือยาวลงไป บักบวบลงไปจ้า ปรุงรส ใส่เนื้อปลาลงไปเด้อจ้า ปรุงรสเฮาก็จะมีผงชูรสนะคะ รสดี ปลาร้า น้ำปลาเนาะ ผงนัวเฮาใส่ลงไปค่ะ แล้วเฮาก็จะใส่ข้าวคั่วเนาะ ข้าวคั่ว พริก ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่พริกลงไปหลายๆเด้อจ้า จ้า ก็เรียบร้อยแล้วจ้า เฮาก็ตักใส่ถ้วยเนาะ เตรียมกินได้เลยจ้า เมนูนี้เฮ็ดบ่ยากเนาะ เมนูอาหารอีสานเฮาจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามนำแน่จ้า สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ